สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี หนึ่งศูนย์แปดเลขรวยทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะมาต่อกันยาวๆด้วยสูตรหลักสิบล่างนะคะ เดินมาแปดงวดนะคะนำมันลงให้ใหม่ค่ะสำหรับสูตรนี้ค่ะ จะใช้หลักหน่วยบวกหน่วยล่างผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสี่นะคะ ก่อนที่จะมาคำนวณในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามมาดูสถิติย้อนหลังคร่าวๆประมาณหกงวดนะคะจะใช้หลักหน่วยบวกหน่วยล่างค่ะไม่ยากนะ หลักหน่วยก็คือเลขหนึ่งบวกหน่วยล่างก็คือเลขแปดค่ะ หนึ่งบวกแปดได้เก้านำเลขเก้ามาบวกกับเลขคงที่คือเลขศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้าบวกศูนย์ได้เก้าค่ะ เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้ สี่ เลขเด่นที่ได้นะคะคือเลขเก้า ศูนย์ สี่ ผลการออกรางวัลนะคะงวดนี้สองตัวล่างออกเก้า แปด หลักสิบล่างคือเลขเก้านะคะก็เข้าที่เลขเก้าค่ะ ต่อไปค่ะใช้เจ็ดบวกแปด เจ็ดบวกแปดได้สิบห้านำเลขห้ามาบวก ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสี่ได้สิบใส่ศูนย์ค่ะ เลขเด่นได้ห้า หก ศูนย์ ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกห้า เจ็ด งวดนี้หลักสิบล่างเข้าที่เลขห้าค่ะ ต่อไปสามบวกเจ็ด สามบวกเจ็ดได้สิบค่ะนำเลขศูนย์มาบวก ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้าค่ะเลขเด่นศูนย์ หนึ่ง ห้า ผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกห้า เก้าค่ะงวดนี้หลักสิบล่างเข้าที่เลขห้านะคะถูกต้องนะคะ งวดต่อไปเลยค่ะ สามบวกเก้า สามบวกเก้าได้สิบสองนำเลขสองมาบวกสองบวก ศูนย์ได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ดค่ะเลขเด่นสอง สาม เจ็ดผลการออกรางวัลงวดนี้นะคะสองตัวล่างออกสาม แปดหลักสิบเข้าเลขสามถูกต้อง งวดต่อไปใช้หนึ่งบวกแปด หนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้านำเลขเก้ามาบวกเก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่เลขเด่นได้เก้าศูนย์สี่ค่ะผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกสี่ ศูนย์หลักสิบล่างเข้าเลขสี่ งวดต่อไปเลยนะคะสี่บวกศูนย์ค่ะสี่บวกศูนย์ได้สี่นำสี่มาบวกเลขคงที่คือเลขศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้าเลขเด่นคือสี่ ห้า เก้าผลการออกรางวัลสองตัวล่างออกสี่ หกหลักสิบเข้าที่เลขสี่นะคะเป็นสิบล่าง เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราก็มาต่อกันในงวดวันที่หนึ่งธันวาหกสามเลยนะคะ หลักสิบล่างจะใช้หลักหน่วยบวกหน่วยล่างค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นำมาบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสี่หลักหน่วยคือเลขหนึ่งหน่วยล่างคือเลขหกก็ใช้หนึ่งบวกหกง่ายๆเลยค่ะหนึ่งบวกหกได้เจ็ดนำเลขเจ็ดนะคะมาบวกเลขศูนย์ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสองใส่สองค่ะ งวดนี้นะคะ เลขเด่นหลักสิบล่างที่ได้คือเจ็ด แปด สอง เลขไหนจะมาให้เห็นเลขไหนโดนใจเพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยเนาะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเฮงๆรวยๆ ถูกหวยยกห้องนะคะ สวัสดีค่ะ